อเจริญพรทุกๆท่านนะ พบกับรายการพระไตรปิฎกยามเช้าใน EP ที่ 534 36 นะฮะรู้ทันอคติของตัวเอง Know Your Bias นะฮะก็ วันนี้ เรามานั่งสมาธิกันในยามเช้า ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่มานั่งสมาธิกันในวันนี้ ขอทักทาย moderator นะอาจารย์นกพิพักษ์ต้นหลิว แล้วก็คุณ ชูก้าคุณนัตโตะคุณ ใหม่คุณเยลลี่คุณเพนคุณเอื้อมแล้วก็คุณลิล่านะก็ โมทนาบุญที่มากันแต่เช้าแล้วก็ทุกๆท่าน ที่อยู่ถัดๆไปด้วยนะมาจำนวนกันเยอะทีเดียวก็เห็นหน้าค่าตากันเป็นประจำเห็นโปรไฟล์กันเป็นประจำเห็นชื่อกันเป็นประจำก็จำได้นะจำได้ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เข้ามาทุกวัน นะฮะโอกาสที่ใครสักคนหนึ่งจะ ทำอะไรต่อเนื่องยาวนานแล้วก็ เป็นเรื่องที่ แหมมันน่าจะดูซ้ำซากด้วยซ้ำไปแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ผลไม่ได้กำไรไม่ได้เงินไม่ได้ทองอะไรต่างๆแต่ว่า ก็เห็นทุกท่านมาเป็นประจำอันนี้แสดงว่า เรามากันด้วยใจละ เรามากันด้วยใจแท้ๆแล้วก็เห็นประโยชน์แน่นอนว่าการทำสมาธินั้นเป็นประโยชน์ อย่างไร แล้วคำถามก็คือทำสมาธิคนเดียวกับทำทีละเยอะๆต่างกันตรงไหน แล้วถ้าเราลองไปนั่งคนเดียวเวลาเนี้ย มันก็จะเงียบๆนะ มันก็ได้ความสงบ แต่ถ้ามาเยอะๆเราเห็น แต่ละคนเข้ามามีโปรไฟล์ ขึ้นมีรูปแต่ละคนแต่ละคนก็ประหนึ่งว่า มีผู้มานั่งสมาธิ ในช่วงแรกๆของการทำคลับเฮาส์เนี่ย การพูดโดยที่ไม่มีคนอยู่ด้วยเนี่ย เป็นเรื่องยากพอสมควรเหมือนกัน ก็ต้องปรับใจให้เหมือนดีเจวิทยุสมัยก่อนที่ ไม่มีใครเลยแล้วก็สามารถพูดได้เป็นต่อยหอยอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่จนตอนนี้ก็536แล้วก็ถือว่า คุ้นเคยกับแค่มองดูรูปโปรไฟล์แต่ละท่านแต่ละคนก็มีความรู้สึกประหนึ่งว่าทุกคนกำลังนั่งฟังกันอยู่ ก็ ถือได้ว่าทุกท่านก็มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วมานั่งรวมๆกันเนี่ยมันก็เหมือนกับส่งกระแสจิต นะถ้าเราเชื่อมั่นเรื่องกระแสจิตถ้าเราเชื่อมั่นเรื่องอานุภาพของการฝึกใจ การนั่งรวมๆกันก็เหมือนกับเราพุ่งเป้าเราหล่อหลอมรวมพลังมาเป็นอันหนึ่งอันเดียว แล้วพลังนี้มันก็จะแชร์แบ่งปันให้แก่ทุกคน ซึ่งมันมหัศจรรย์นะ ก็ขอให้ทุกท่าน ได้ตั้งจิตสบายนะวันนี้ให้มันมีความรู้สึกว่า แม้เราโชคดีที่รอดตายมาได้อีกหนึ่งวันที่ลมหายใจเรายังเข้าออกสบายๆ แล้วก็เราก็จะได้แบ่งปันความดีงาม ความเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์และก็สรรพสิ่งทั้งหลาย นะโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะ ต่อจากนี้ไปจะได้หลับตาทำสมาธิ ดื่มน้ำสักแก้วหนึ่ง ทำความสดชื่นให้เกิดขึ้นแก่ร่างกายของเราก่อน ยืดเส้นยืดสายผ่อนคลายตัวเอง แล้วก็ทำใจสบายๆ มองดูไปรอบๆก่อนก็ได้ แล้วก็สัมผัสรู้สึกขอบคุณกับบรรยากาศที่ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์มาให้เราดีๆ ขอบคุณพื้นที่อาคาร ห้องที่เราใช้ บ้านที่เราอยู่ ขอบคุณที่ทุกๆคนได้ช่วยกันสนับสนุน คนรอบตัวของเราคนในครอบครัวของเราคนที่เรารัก อย่างน้อยๆก็สนับสนุนด้วยการให้กำลังจิตกำลังใจอยู่เป็นกำลังใจให้กัน จากนั้นก็ค่อยๆหลับตาเบาๆพอสบายสบาย ขอบคุณตัวเราเอง ที่ขยันเหลือเกิน มานั่งสมาธิทุกวัน แล้วก็เข้มงวดมีวินัยกับตัวเอง ทำสมาธิ เป็นประจำ วันนี้ให้ทุกท่านสบายๆแล้วก็ให้มีเมตตาตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่เราจะนั่ง แต่เรามีความรู้สึกว่าคนทั้งโลก รวมทั้งตัวเราเองเนี่ย น่าสงสาร สงสารตัวเราเองสงสารคนทั้งโลก ที่ถูกกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง ทุบซะจนช้ำ กระทำซะจน ไม่เหลืออะไรเลย เราถูกความโลภเขาครอบงำ ทำให้เราอยากได้ อยากได้มากกว่าที่ควรจะได้ แล้วก็ทำทุกวิธีการเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้น นี่คือรากเหง้าของความโลภ ทุกคนมีความโกรธ เราไม่พอใจทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันไม่ได้ดั่งใจ ตั้งแต่เด็กเล็กน้อย ความโกรธก็เข้าครอบงำจิตใจเรามาตลอด พอเวลาเราโกรธเราก็ต้องแสดงพลัง พยายามที่จะกำจัดความโกรธนั้นไปในวิธีต่างๆ ถูกความโกรธเข้าครอบงำ สุดท้ายถูกความหลง ทำให้เรามองไม่เห็นเส้นทางของชีวิตที่ถูกต้อง ต้องหลงไหล ไปเปล่ากับชีวิตที่ ไม่มีคุณค่า เปลืองเวลาของชีวิตไปแต่ละวันแต่ละวัน มีความประมาทอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว มนุษย์ที่น่าสงสารรวมทั้งตัวเรา เราจะยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น เราจะไม่เกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้ง ไม่เอาอะไรสักอย่าง เพราะว่ายิ่งยึดยิ่งถือ เราก็ต้องยิ่งแบกหนัก สุดท้ายคนที่ช้ำที่สุด ก็คือเรา ช้ำคือเรา นั่นแหละ เพราะฉะนั้น อย่าประมาทในเวลา อย่าประมาทในวัย อย่าไปคิดว่าเราจะแข็งแรง มีสติ สัมปชัญญะ ความตายไม่มีนิมิตหมาย อย่าไปหลงเพลิดเพลินกับความสนุกชั่วครู่ชั่วคราว จนไร้สติ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เอาใจของเรามาไล่ดู ตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้า ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองข้าง ปลายนิ้วมือนิ้วเท้า เรื่อยไปตลอดทั้งกาย ให้เอาใจมาไว้อยู่กับเนื้อกับตัวกับกายของเราอย่างนี้ ให้เอาใจมาอยู่กับเนื้อกับตัว จากนั้น เราก็ย้อนจิตของเรากลับมาพิจารณาลมหายใจเข้าออก มาดูว่ากายาวานาคืบกว้างศอกของเรา รักษาสติไว้ได้ยาวนานสักแค่ไหน สังเกตลมหายใจที่ผ่านปากช่องจมูกไหลเข้าไปสู่กลางกาย ลมหายใจที่ไหลผ่าน กายที่เน่าเปื่อย ถ้าไม่มีใจซะแล้วเนี่ยกายก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีคุณค่า ปล่อยทิ้งไว้ก็ไปสู่ความเสื่อมสลายด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น บางทีเราก็ต้องปลอบจิตของเราปลอบใจของเรา ว่าเราจะไปหนักอกหนักใจ กับตับไตไส้พุงร่างกาย ของคนอื่นก็ทำไม ลำพังปอดตับม้ามไตของเราก็หนักพอแล้วที่เราต้องแบก นี่ยังต้องไปแบกความรู้สึกความนึกคิดความเป็นไป แม้จะเป็นลูกของเราก็ตาม ที่เรารักแสนรัก แต่ก็อยากให้พิจารณาว่า ตายไปแล้วเนี่ยก็แยกย้ายกันไป หน้าที่ก็จบ เผลอๆเกิดไปชาติใหม่ เกิดไปเป็นแค่คนรู้จักเท่านั้นเอง ถ้าเกิดทำบุญร่วมกันเอาไว้น้อย มันก็ห่างกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น แม้เป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นสามีภรรยา พอเราใจเป็นหนักในเขา ตัวของเราก็ไร้ที่ยึด เพราะฉะนั้น ให้หมั่นน้อมจิตน้อมใจของเรากลับมาอยู่กับตัว ใจที่วอกแวกไปข้างนอก จับกระแสของลมหายใจ อย่างละเอียดลึกซึ้ง แล้วก็ย้อนจิตของเรากลับไปสู่ภายใน ทำแบบนี้ซ้ำๆ พอรู้ตัวก็ดึงจิตกลับ ถ้าเราฝึกใหม่ แต่ถ้าเราฝึกจนคล่องจนชินจนชำนาญ ผ่านการพิจารณาอะไรมามากมาย เราก็เข้าไปสู่ความสงบนิ่ง ความว่างเปล่าภายใน ได้ทันทีหลังจากที่เราหลับตาปุ๊บ ใจของเราก็ย้อนมาอยู่ใน กายของเราทันที พอใจมารู้ตัวอยู่ในกายปุ๊บนั้นจบแล้ว จบแล้ว เพราะนั้นอย่าห่างการนั่งสมาธิ อย่าห่าง การฝึกฝนอบรมใจของเรา เราลืมนั่งวันหนึ่งก็เหมือนกับเราลืมกินข้าวไปมื้อ เพราะฉะนั้นให้มานั่งสมาธิกันทุกๆคน อย่าได้ลืม อย่าได้ไปคิดว่าวันนี้เป็นวันหยุด เราก็มานั่ง อย่างน้อยๆเนี่ย บุญเกิดขึ้นกับเรา บุญนั้นคือสภาวะใจที่สงบ ที่สะอาดบริสุทธิ์ พอเราสงบสะอาดบริสุทธิ์บุญเกิด จะทำทาน รักษาศีล หลับตาทำสมาธิอยู่เฉยๆ หายใจเฉยๆแค่นั้นแหละ ให้เรารู้ตัวแล้วก็ ทำใจ อยู่กับเนื้อกับตัวเราฝึกไป อยู่กับความว่างที่อยู่ภายใน คือสมมุติว่ากายของเรานั้น ไร้ร่างว่างเปล่าปราศจาก อวัยวะ พอเราทำใจเรานิ่งๆ วางใจเราใสๆเยือกเย็น ความบริสุทธิ์ก็จะเกิด ใจที่นิ่งๆไม่มีความคิด แล้วก็ไม่ต้องไปกระทำ ไม่ต้องไปใส่รู้ แค่วางเฉยกับทุกสิ่ง อยู่กับสภาวะที่เป็นจริงนิ่งๆแล้วก็มองทุกอย่างที่ปรากฏ ไม่ว่าจะดีร้าย น่าพอใจไม่น่าพอใจ มองก็สักแต่ว่ามอง ดูก็สักแต่ว่าดู แล้วก็อยู่อย่างผ่อนคลาย รักษาใจของเราให้สงบนิ่งต่อเนื่อง ให้สงบนิ่งอย่างต่อเนื่อง จริงๆแล้วแค่หลับตาพลิ้ม ทำหน้ายิ้มยิ้ม แล้วก็สังเกตอยู่กับสภาวะที่สงบ ที่เป็นธรรมชาติอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว เราสังเกตความสงบความนิ่ง การปราศจากความคิดแค่แวบแรกนั้น แล้วก็นิ่งๆอยู่กับแวบแรกนี้บ่อยๆนานๆ พอใจหลุดก็อยู่กับมันใหม่ จิตของเราเนี่ยมีปกตินิ่งอยู่แล้ว มันไม่ใช่ว่าคิดตลอด ไม่งั้นคนเราก็หลับไม่ลง หลับไม่ได้ ในโลกนี้ใครก็ตามที่ยังหลับได้ คนนั้นทำสมาธิได้ คือถ้าไม่เป็นบ้าไปซะก่อน เพราะฉะนั้น การที่เรามีสติ มีความรู้ตัว แล้วก็เป็น ผู้ที่ตั้งใจ ฝึกจิตของเราให้สงบ เดี๋ยวเราก็จะ เห็นหนทางสว่าง ให้เรารู้ทันมีสติอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็วางใจสบาย อยู่กับความผ่อนคลาย ประคับประคองจิตของเราให้ต่อเนื่อง แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ใจ มักจะฟุ้ง ไปในเรื่องราวต่างๆ เราอาจจะกำหนดนึกเป็นนิมิต เป็นเครื่องหมายที่ให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับที่กับทาง โดยจะนึกเป็นหยดน้ำค้างใส ที่ปลายยอดหญ้า แล้วก็ประคองความรู้สึก เราอาจจะแค่รู้สึกถึงน้ำค้างใสๆ น้ำค้างจะอยู่ตรงปลายยอดหญ้าที่ไหนก็ได้ในโลก เราก็ทำความรู้สึกอยู่กับหยดน้ำค้างนั้น โดยที่ไม่ต้องไปคิดมาก แล้วค่อยๆนึกให้น้ำค้างนั้นย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา ให้เรานิ่งๆแล้วก็ฟังเสียงความสงบที่อยู่ภายในลึกๆ เหมือนเรารวบรวมความรู้สึกสำนึกลึกๆ ที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ย้อนกลับไปสู่จิตของเรา ภายใน เมื่อใจเราสงบนิ่ง ใจเราสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว เราจะได้นึก แผ่เมตตา แผ่ความปรารถนาดีของเราไปยังสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย แผ่เมตตาความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย โดยเริ่มต้นจากตัวของเรา คนที่ใกล้ชิด คนที่เรารู้จัก เราก็นิ่งๆใสๆ นึกอธิษฐาน ในสภาวะจิตที่ละเอียดอ่อนละมุนละไม เป็นความรู้สึกสำนึกลึกๆที่อยู่ภายใน อธิษฐานวางแผนผังของชีวิต สำหรับภพนี้และภพหน้า เรียกว่าสร้างภาพในอนาคตที่ชัดเจน เราจะได้มุ่งตรงไปในทิศทางที่ถูกต้อง ในหนทางของ มัชฌิมาปฏิปทาเส้นทางสายกลาง เส้นทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ความปราศจากกิเลส อันนี้อธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกื้อกูลอำนวย แล้วก็ประกอบผล ให้ไปสู่ความสำเร็จ จากนั้นเราก็ทำใจเรานิ่งๆ เหมือนกับเราแช่อิ่มอยู่ในความเมตตาปรารถนาดี เหมือนกับเราเป็นสุญญากาศ เป็นอากาศธาตุ ที่เต็มไปด้วยความเมตตาปรารถนาดี เป็นศูนย์กลางของความเมตตาที่ขยายไปไม่สิ้นสุด ในทุกทิศทุกทาง และในช่วงท้ายนี้ก็อย่าลืมที่จะตอกย้ำเตือนตัวเองว่าวันนี้เราจะรักษาจิต เราจะรักษาสภาวะสมาธิของเราให้ได้ตลอดต่อเนื่อง เราจะย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวในอิริยาบถต่างๆในกิจกรรมต่างๆทั้งวัน ด้วยใจที่ใสๆ เราจะพูดกับใครก็จะมีแต่คำที่เบิกบาน สดชื่น เป็นปิยวาจา เป็นถ้อยคำที่สร้างพลังใจให้แก่ผู้คนที่ได้ยินได้ฟัง เป็นคำจริงตรงถูกการเหมาะสมเป็นประโยชน์ อ่อนละมุน สร้างพลังใจ และเราจะมีรอยยิ้มแบ่งปันเป็นประหนึ่ง การแผ่เมตตาที่มีแต่ความปรารถนาดีให้แก่ผู้คน ความรัก ความเอ็นดู แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย วันนี้เราจะไม่มีศัตรู เราจะไม่สร้างศัตรู เราจะไม่มีพยาบาท เราจะไม่ผูกโกรธใคร วันนี้เราจะให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ตัวเองไปจนกระทั่งทุกคนที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็ปล่อยวางจริงๆ สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต
สาธุ
ขอโมทนาบุญกับทุกท่านที่มานั่งสมาธิกันในเวลานี้กันทุกๆคนนะ